หาแป้งทอยแต่นุ่ยนุ่ยหาหอย
ก็กราบสวัสดีชาว DGXT DGZACube X2 ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนทำรูบิกภายในไม่ถึง 5 วิ อันดับแรกทำตามผมเลยนะครับ ใครที่ทำไม่เป็นผมก็ทำไม่เป็นนะครับ ว่ามันจะพูดยังไงดี นี่แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับแล้ว แค่นี้นะครับ แล้วต่อมาก็เริ่มมาอย่างนี้นะครับ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอกลับอภัยด้วยนะครับ เพราะว่า วันพรุ่งนี้จะมีทำโรงทานนะครับ มาเริ่ม ถ้าใครอยากทำเร็วนะครับ ก็คือทำถ้าคุณอยากทำให้มันเร็วกว่าผมนะครับ ให้คุณฝึกบ่อยๆนะครับ ผมไม่ได้ฝึกบ่อยๆมากนะครับ แต่ว่าถ้าใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอ วันนี้ขอ bye bye นะครับ แล้ววันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนช่องนะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามก็รีบติดตามด่วนเลยนะครับ ผมขอแค่เตือนไว้แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย